สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อคนที่ทำให้คุณเสียใจตอนนี้เขาเป็นยังไง Nine of Wands Page of Coins Five of Swords Hierophant โอเค เหมือนเขาได้ค้นพบสัจธรรมของชีวิตนะ <laughs> คนที่ทำให้คุณเสียใจตอนนี้เขาเป็นยังไง เอ่อ เขาอะ ชีวิตของเขาตอนนี้ก็ค่อนข้างยุ่งเหยิงนะคะ คือเหมือนได้รับผลกรรม ถ้าอะไรที่เขาเคยทำกับคุณ ถ้าเขาเคยทำให้คุณเสียใจอะ เขาก็มีสิทธิ์มีโอกาสที่จะ ได้รับความทุกข์ความเสียใจนั้น อ่า หรือถ้าเขาเคยแบบ หลอกลวงคุณ ไม่จริงใจกับคุณ ตอนเนี้ยเขาก็กำลังเจอคนหลอกลวง เจอคนไม่จริงใจกับเขาเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ชีวิตค่อนข้างจะยุ่งเหยิง เจอปัญหาเข้ามาหลากหลายทางใน ในเวลาเดียวกัน ค่อนข้างยุ่ง ค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็คนใกล้ตัว ก็รู้สึกว่า ไว้ใจไม่ได้ อืม บางคนที่เขาเคยคิดว่าดี มันก็ไม่ดี มันก็ไม่ใช่ เออ ได้ค้นพบความจริง ได้พบว่าคนที่ห่วงใยเขาจริงๆ คนที่ดีกับเขาจริงๆก็คือคุณ คุณที่คอยห่วงใยเขา คุณคอยดูแล มีความรักที่บริสุทธิ์ มีความจริงใจกับเขา แต่เขากลับทำให้คุณเสียใจ แล้วไป ทำดีกับคนอื่น ทำดีกับคนที่ไม่ได้จริงใจกับเขา แต่ว่าตอนเนี้ยเขาเห็นแล้ว เขารู้แล้ว อืม แล้วก็บางทีเนี่ย บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของที่ว่า ตอนแรกเขา อิกนอคุณ เขาไม่สนใจคุณ เขาไม่แคร์คุณตอนที่คุณกำลังแบบ เอ่อ ตามเขา พยายามทำทุกอย่างเพื่อเขา เอาอกเอาใจเขา เขาอาจจะไม่ใส่ใจ ไม่เห็นคุณค่าของคุณ แต่พอณปัจจุบันนี้ ตอนนี้ คือไม่มีคุณอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะว่าคุณพอแล้ว คุณเสียใจมากับเขามามากแล้ว แล้วคุณก็ถอยไปละ เขากลับรู้สึกว่า เขาขาดอะไรไปอ่ะ เขาขาดคนที่ดี คนที่รักเขา คนที่จริงใจกับเขา คนที่พยายามทำทุกอย่างให้เขาไป แล้วเขาเริ่มคิดถึงคุณ พอคิดถึงแล้วทำยังไง คิดถึง แต่ไม่มีคุณแล้ว ความคิดถึงมันก็ทรมาน เพราะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า เอ่อ มันสายไปแล้วอ่ะ มันสายไปตรงที่คุณหนีไปแล้ว คุณหายไปแล้ว คุณปล่อยมือจากเขาแล้ว เขาหันกลับมาตอนนี้เขาไม่เห็นคุณ มันก็กลายเป็นความเศร้า ความ ความเครียดที่แบบ เอ้ย มันเหมือนของสำคัญสิ่งหนึ่งของเขาอ่ะ หายไป แต่กว่าจะรู้ว่าไอ้ของสิ่งนี้มันสำคัญกับชีวิตอ่ะ คือตอนเนี้ยมันหายไปแล้ว มันไม่อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ อืม อารมณ์นั้นนะคะ ทีเนี้ย ตอนเนี้ยเขาก็กำลังวุ่นวาย วุ่นวายกับหลายสิ่งหลายอย่าง เจอปัญหาเข้ามาในชีวิต คนใกล้ตัวหักหลังบ้าง เจอ เอ่อ เรื่องงาน อ่ะ เรื่องงานก็อาจจะยุ่งวุ่นวาย เหนื่อย หนัก อะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มปลง เริ่มคิดได้ เริ่มเข้าใจอะไรอะไรมากขึ้น เริ่มมีความสำนึกผิด อืม <laughs> เริ่มสำนึกผิดนะคะ พอสำนึกผิดแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น อยากเริ่มต้นใหม่ อยากแก้ตัว อยากปรับปรุงตัว รู้ตัวว่ารักคุณ อย่างที่บอกไปอ่ะ บางคนน่ะ มันอาจจะเป็นแค่อาการแบบไม่รู้ตัว คือได้รับมาตลอดไง เพราะคุณให้ ให้ ให้ ให้เขามาตลอด เขาก็เลยเหมือนแบบไม่ได้เห็นว่ามันมีค่าอะไร เพราะยังไงเขาก็ได้รับอยู่แล้ว ยังไงคุณก็ทุ่มเทเพื่อเขาอยู่แล้ว ยังไงคุณก็รักเขาอ่ะ เออ แต่พอคุณไม่อยู่แล้ว คุณไม่ ไม่ทุ่มเทแล้ว คุณพอแล้วอย่างเงี้ย เขาก็ต้องเริ่มที่จะร้อนรนแล้ว เพราะว่าเขาจริงๆแล้วเขารักคุณ แต่เขาแค่ไม่รู้ตัว เขาแค่ไม่ได้สนใจความรู้สึกของตัวเอง เขาแค่รู้แค่ว่ายังไงคุณก็รักเขา จนวันหนึ่งคุณไป อ่ะ เริ่ม เริ่มกระวนกระวาย เริ่มมองหาไม่เห็น ไม่เห็นคุณ คิดถึงนะคะ เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง รู้แล้วว่ารัก รู้แล้วว่าต้องการคุณ หรือบางคนเขาอาจจะไปเลือกคนผิด แล้วก็รู้แล้วว่าคนนั้นเนี่ยไม่คู่ควร คนนั้นเนี่ยไม่ได้จริงใจ คนที่จริงใจกับเขาก็คือคุณ คนที่เขาควรจะรักก็คือคุณ อืม หรือบางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องแบบว่ารักสามเศร้าก็ได้ แต่อาจจะเป็นแบบระหว่างคุณกับเพื่อน หรือระหว่างคุณกับงานอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาไปเลือกคนอื่นอย่างอื่นที่ไม่ใช่คุณ อืมเขาอาจจะแบบ ไปเลือกเพื่อนเขา เพื่อนเขาอาจจะแบบเป่าหูเขาว่าเฮ้ยคุณไม่ดี คุณไม่เหมาะสม คุณไม่คู่ควรกับเขา แล้วเขาเชื่อเพื่อน แต่ พอคุณไปปุ๊บ ไอ้เพื่อนคนนี้อาจจะแบบว่าหักหลังเขา หรือว่าทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้จริงใจอ่ะ งั้นไอ้ที่มันเคยพูดมาก่อนเนี่ย ไอ้ที่มันบอกว่าคุณไม่ดี อย่าไปคบกับคุณเลย อย่าไปอย่างนั้นอย่างนี้กับคุณเลย อาจจะเพราะเพื่อนคนนี้อิจฉาเขาก็ได้ ไม่อยากให้เขามีความสุข เออ เนี่ย ก็จะมาพบกับสัจธรรม พบกับความจริง หูตาสว่าง พอหูตาสว่าง คิดได้ อ่ะ คิดได้ ปุ๊บ รู้แล้วว่าต้องทำยังไง อยากกลับมาหา อยากกลับมาหานะคะ เนี่ย return เห็นไหม อยากจะ return กลับมา โอเค แล้วเดี๋ยว เอ่อ มันจะมีการ return กลับมาแหละ เพราะว่า เอ่อ ตัวเขาคิดได้แล้ว และอยากกลับมาหาคุณ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ เขา ต้องการ ต้องการคุณ เพราะคุณจะเป็นคนเดียวเท่านั้นที่เขาไว้ใจได้ เป็นคนที่รัก เป็นคนที่ห่วงใยเขา เขาต้องการสิ่งนั้นกลับคืนมา แล้วถามว่าเขาอ่ะ จะดีกับคุณมากขึ้นไหม ดีขึ้นนะคะ เขาจะดีขึ้น เขาเองก็จะใส่ใจคุณมากขึ้นด้วยเหมือนกัน อืม เขาจะติดต่อมานะ เป็นการโทรมาก่อน คิดว่าส่วนใหญ่นะ จะเป็นการติดต่อผ่าน การโทร การแชท อะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนเขาอาจจะมาหาคุณ กำลังจะเดินทางมาหาคุณก็ได้ อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ แต่ก็ไม่นาน แต่ก็ไม่นาน ตอนนี้อาจจะยังมาไม่ได้ อาจจะยังยุ่งอยู่ อาจจะยังเคลียร์อะไรไม่เสร็จ อืม หรืออาจจะต้องขอเวลาทำใจอีกนิดนะคะ แต่ไม่นาน ไม่นาน คำว่าไม่นาน อ่ะ ดูให้แล้วกันว่าประมาณ เมื่อไหร่ สามวัน ไม่นานจริงๆนะเนี่ย มันเป็นหลักวันนะคะ หลักวัน อ่ะ สามวัน สามวัน ห้าวัน สามอาทิตย์ ห้าอาทิตย์ อืม ประมาณนี้ ไม่เกินนี้ ไม่นาน เพราะไพ่มันออกมาเป็นค่อนข้างรวดเร็ว แล้วจากไพ่ใบเนี้ย อ่ะ คิด คิดดูเปรียบเทียบง่ายๆอ่ะ ก็เหมือนแค่รถติดอะค่ะ รถติดมันก็ไม่ได้ว่าติดเป็นชาติเนาะ มันไม่ได้ติดเป็นวัน มันไม่ได้ติดเป็นปีอะ รถติดมันก็ติดแค่ เอ่อ ไม่กี่นาที ลักษณะ การเปรียบเทียบว่าเออก็รอรอหน่อยนึงเออไม่ได้รอนานมากอะไรอย่างเงี้ยอืมตอนนี้มันอาจจะยังติดขัดอยู่ยังทำอะไรไม่ได้ตามใจตัวเองเพราะว่าอ่ะอาจจะมีหลายเรื่องมีปัญหาเข้ามาตอนเนี้ยที่ต้องจัดการก่อนที่ต้องเคลียร์ก่อน อาจจะเรื่องงานด้วยเรื่องส่วนตัวด้วยเออแก้ปัญหาส่วนตัวไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว เคลียร์อะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวนี่เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวติดต่อมาแน่นอน โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ